สอนทำสามดาว สองพันยี่สิบ วันนี้ทุกคนจะได้รับตำราสรรพสิ่ง สามารถใช้ซื้อเวลาอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ความท้าทายนี้เราจะได้ตีบ้าน สิบสาม โดยสุดที่เราได้เล่นจะได้เล่นเป็นมังกรเพลิงนรก และแม่ของกระดูก แกงเข้าเราจะเข้าด้านขวามือ ก็จะเจาะเข้าไปที่ป้อมลาวาด้านขวามือครับ การเข้าเราจะปล่อยเรือรบที่มีเยติขวัญบาบาเรียนครับลงไป แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปที่ควีนเพื่อที่จะโจมตีโซนนี้ให้พังลงไปนั่นเอง โอเคเราให้ควีนครับเดินมาที่ป้อมลาวานะครับ เราจะปล่อยเรือรบลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยยาบ้านะครับลงไปที่ป้อมลาวาเลย แล้วก็รอให้เรือรบนี้แตกออกมาครับ ก็จะลงไปโจมตีกับทางฝั่งของควีน ควีนตายลงไปปุ๊บ เราจะทำการเข้าเลย ก็จะเข้านะครับ โดยเราจะทำการเข้า ด้าน ด้านบนครับ ก็จะปล่อยคิงลงไปที่ที่เก็บทองคำด้านขวามือ ปล่อยควีนลงไปที่ต้นคริสต์มาสนะครับ ปล่อยมังกรพนรกลงไปด้านซ้าย ที่ที่เก็บทองคำด้านซ้ายมือ ควีนจะเข้าไปโจมตีบ้านได้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลา เราลงไปด้านล่างได้เลยนะครับ ด้านซ้ายล่างครับ จะมีป้อม mortar อยู่ ให้ปล่อยบอลลูนลงไปสองตัวนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับป้อม mortar นั่นเอง โอเค ป้อม mortar ไม่พังครับ เราปล่อยลงไปเพิ่มหนึ่งตัวเลย ก็จะโจมตีได้นะครับ แล้วก็เราจะปล่อยเจ๊เข้าไปนะครับ ด้านใน ให้ปล่อยเจ๊ลงไปด้านล่างครับ ที่ป้อมพ่อมดนะครับ แล้วก็นับด้วยนะครับว่าโจมตีกี่ที หนึ่ง สอง สาม ปล่อยแม่กระดูกลงไปด้านซ้ายสองขวด ด้านขวาหนึ่งขวดเลยนะครับ ที่คิง แล้วก็ที่ ป้อมธนูด้านขวามือนั่นเอง ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับหนึ่งขวดเลย โอเค จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้แม่กระดูกลงไปที่ป้อมพูด้านขวามือเลยนะครับ เพื่อที่จะกำจัดป้อมพูนั่นเอง เราเหลือหนึ่งขวดนะครับ ปล่อยลงไปเลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับ แล้วก็จะโจมตีคิงได้นั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับ จากนั้นการที่เราจะเข้านะครับ เจ๊ของเราจะใช้ skill ชิ่ง และสามารถชิ่งไปได้นั่นเอง แต่เจ๊จะไปด้านขวาครับ เพื่อที่จะโจมตีกับป้อม ปูเดนครับ แล้วก็ไปด้านล่าง เราสามารถที่จะใช้มังกรเพลิงนรกลงไปได้สองตัวนะครับ ที่ด้านล่างเลย แล้วก็ลงไปด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลา จากนั้นนะครับ เราจะเข้าให้ปล่อยบอลลูนเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปหมดเลย แล้วก็ใช้ปูเดนลงไปนะครับ ใช้ท่าไม่ตายครับพิวตาของปูเดนเลยนะครับ จะได้เป็นครับ จะได้เป็นอมตะชั่วคราว แล้วพอทหารของเราเข้าไปนะครับ ก็จะโจมตีได้ เรามียาแช่อยู่สี่ขวดนะครับ ที่ใช้ได้ สามารถที่จะใช้กับป้อม ลาวาเส้นเดียวได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับทางฝั่งของป้อมพุก็ได้เลยนะครับ เราสามารถใช้กับป้อมพุแล้วก็ป้อมเครื่องยิงหินได้เลยนะครับ ซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะทำการใช้ยาแช่แช่ไปด้านขวาครับที่ป้อมลาวา แล้วก็แช่ไปที่ป้อมเอ็กโบแล้วก็ป้อมเครื่องยิงหินนั่นเอง โอเค ด้านบนครับ เราสามารถที่จะปล่อยมินเนี่ยนลงไปได้ครับ ก็ปล่อยลงไป แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินโฟเลย อ่ะแก้วอาจจะเรียกว่าป้อมอินโฟเนาะ มันคือป้อมลาวานั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านขวา สิ่งปัญหาของเราคือครับส่วนใหญ่เนี่ยแผนของเราจะเหลืออยู่ครับแต่ว่าถ้าเราลงชานครับเราอาจจะไม่ทันเวลาแก้วถึงบอกครับว่าให้ลงไวๆนะครับการปล่อยเรือรบมาเทเยติใส่ควีนก็ต้องลงไวๆนะครับแล้วก็การที่เราจะเจาะด้วยควีนเข้าไปด้านบนลงปุ๊บก็ไปลงเจได้เลยนะครับไม่ต้องรอเวลาไม่เช่นนั้นนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้นี่ก็เป็นวิธีตี สองพันยี่สิบ นะครับที่แก้วนำมาฝากกันถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกมขอบคุณมากๆครับ